พังงามาอีกแล้วเด้อพังงาวันนี้เราจะไปนอนเสม็ดนางชี เอาง่ายๆคือคอนเทนต์หมดครับผมตัดคลิปลงหมดแล้วได้แวะซื้อกล้วยนะครับ กล้วยนี่ กล้วยหวีนี้มีมูลค่า20 บาทนะครับทุกคนคือมันมหึมามาก ซื้อข้างถนนนะครับแล้วก็ เงาะมัดหนึ่ง20 บาทเพิ่งกินไปลูกเดียวนะอันนี้ก็เบลเลอร์เบล่ามากเหมือนกันนะครับผม20 บาทเป็นฤดูกาลผลไม้นะครับทุกคนสามารถมาช้อปปิ้งมาเที่ยวได้นะครับมาอุดหนุนชาวเกษตรกร จังหวัดพังงาได้เขาน่าจะจ้างมาไปเป็นพรีเซนเตอร์ของจังหวัดพังงาเนาะ driver ของเราแล้วก็ อุปกรณ์ของเรานะครับ ดูวิวครับพี่น้องสวยไหม
ฝั่งนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนี้เป็นทางขึ้นไปสกายวอล์กครับ
อ๋อ
วิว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  ตอนนี้เราขึ้นมาถึงอ่าวโต๊ะหลีเสม็ดนางชีนะครับผมเมื่อกี้ไดฮัสุเกือบไม่รอดนะครับผมมีการไปหยุดค้างบนเนินด้วย ก็สนุกสนานดี เนาะได้ลุ้นตัวโก่งเลยเมื่อกี้คุณนาย
รู้แบบจะหยุดหายใจอ่ะ มันจะไหวไหมเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้เป็นลานของ ชาวอิสลามนะครับ no pork no bacon นะไม่คือไม่มีหมูนะครับทุกคน ฝากกันด้วย นะเดี๋ยวเราไปหาที่ จอดนอนกันเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าหน้าที่เขาก่อน ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเราจะไปหาที่ จอดรถนอนนะ เดี๋ยวตามกันมา เดี๋ยวหา location ก่อนโอ้ยวิวสวยมากครับทุกคน นี่คือวิวเสม็ดนางชีครับ นี่ อ่าวพังงาครับ วิวสวยไหม ขึ้นแหลมๆเลยนะ ดูเลยดูเลย ด้านบน นะครับ วิวแจ่มๆสวยๆ
ได้แล้ว อุ้ยเราเห็นวิวสกายวอล์กนั่นด้วยอ่ะ ตรงนี้เลย สวยมากนะคะ นี่เราอยู่มุมนี้เลย ก็ตั้งลำอย่างนี้ก็ได้นะเธอ ตั้งลำอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเราจะได้หันหน้าไปดูมุมนู้นเลย
หมายถึงตั้งลำ
ไม่ตั้งลำยาวอย่างนี้แหละ แล้วก็ ใช่ไม่ต้องให้จิมแค่นั้นก็ได้แหละองศาเดียวกัน แต่ว่าถอยมาหลังอีก
กับข้าวมื้อเย็นวันนี้มี
กุ้งกะทิ
แกงกุ้งกะทิครับ คุณนายจัดไปนะครับ ผมนอนเพิ่งตื่น อันนี้นางจัดไปแล้ว นี่ปลา
ปลาเค็ม
ทูเค็มนะครับ
ถูกเค็ม
ก็อันนี้ซื้อมานะไม่ได้ทำเองก็ไม่เป็นไร ข้าว น่ากินไหมครับผม ดูนี่ คุณนายหุงไว้นะ หุงด้วยหม้อนะ หม้อตัวนั้น
หุงมาตัวนี้
ใช่ หม้อตัวนั้นที่เอาไว้ทำกับข้าวแหละคุณนายหุงไว้
ทุกอย่างอยู่นี้หมดเลยหุงข้าวทำแกงนี้
ใช่ โอ้สุดยอดมาก คือครบทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เราก็ คราวนี้คืออุปกรณ์ค่อนข้างพร้อมกว่าทุกที่ที่ไปนะ แต่ว่าเราขาดหลอดไฟที่เราเอามาด้วยแค่นั้นเอง <laughs> ครบนะ ครบ เราแวะซื้อกล้วยแล้วก็ซื้อเงาะเนาะ
ใช่
กล้วยนี่คือเราจะทำเป็นกล้
กล้วยแขก
วยแขกหรือกล้วยทอดนะครับผม เพราะว่า เขาอยากกิน เอาซื้อของยี่ห้ออะไรมานะ
โลโบ
โลโบนะครับ เป็นซองสำหรับทำกล้วยทอด
เป็น
นี่แป้งชุบกล้วยแขกนะครับ แป้งชุบกล้วยแขกเป็นถุงแบบนี้เลยทำง่ายสะดวกนะครับ ก็คือแค่
ผสมน้ำอีก
ในเนี้ย มีครบทุกอย่างแล้ว เราแค่ผสมน้ำแล้วก็ผสมกะทิไหม
ไม่ค่ะมีอยู่ในนั้นหมดเลยแค่ผสมน้ำอย่างเดียวเลย
อ๋อ เยี่ยมเลย ก็คือผสมน้ำอย่างเดียวใช่ตามสัดส่วนที่เขาให้มาเนาะแล้วก็
ตามสัดส่วนเลย
ซื้อกล้วยมานะครับ กล้วยซื้อที่พังงาไม่มีเม็ด โอ้สุดยอด
อืม กล้วยไร้เม็ดจ้ะ
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำกล้วยทอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน